สวัสดีเดือนพฤษภาคมครับผม สวนอนันดาอินทผลัมครับ วันนี้ก็พามา ชมสวนยามร้อนๆนะครับ พฤษภาเข้าหน้าฝนนะครับ แล้วก็เป็นเดือนที่แบบว่า เกิดอุบัติเหตุนิดหน่อยครับ เสียงดังโคม <laughs> รถแมคโครชนรถ10ล้อ เด็กๆกำลังทำงานครับ ย้ายต้นไม้ไปปลูกให้ลูกค้า เดือนพฤษภานะครับ เป็นเดือนที่ เมฆฝนนะครับ พายุกำลังเข้ามา สิ่งที่จำเป็นนะครับในการดูแลสวนนะครับ ก็คือ ในตอนออกผลผลิตแบบนี้นะครับ แบบนี้แบบนี้นะครับ ก็คือต้องรดน้ำนะครับรดน้ำ กับเขาให้ชุ่มนะครับ ให้พอดี ชุ่มรอบด้านได้นะครับ ให้เปียกให้แฉะยังไงก็แฉะไปเลย นะครับ รอบๆแต่ห้ามแช่โคลนแบบตรงกลางนะครับ ไม่ให้เปียกเลย นะครับต้นนี้ใหญ่มากครับถัง200ลิตรยังแพ้นะครับ ค่อนข้างจะใหญ่มาก แล้วก็ ลูกกำลังจะโตครับ แล้วมันก็จะมีลูกที่สลัดออกเองนะครับ แล้วก็ มีลูกที่ร่วงก็เคลียร์นะครับ มาจัดการเคลียร์ เอาลูกที่ร่วงออกนะครับ เพราะว่า ถ้าจันไหนที่ผมไม่ได้อยู่ดูแลนะครับ มันจะลูกเล็ก เพราะว่าแม่ไม่ให้เอาออกนะครับ แม่หวง มันก็เลยลูกเล็กๆนะครับ จันแรกๆที่ผมดูแลมันก็เลย ลูกโตครับ ลูกค่อนข้างจะโตมาก นะครับ ใหญ่กว่าหัวแม่มือเยอะนะครับไซส์ได้ไซส์จัมโบ้ A ได้ไซส์ A นะครับ ยังไม่ถึงจัมโบ้นะครับ เพราะว่าผมเอาไว้10กว่าลูก แล้วก็ ถ้าแบบนี้ไม่ค่อยร่วงนะครับ เพราะว่ามันเด็ดออกสอง เด็ดออกสลับกันนะครับ ก็คือ2ลูกเหลือไว้1 2ลูกเหลือไว้1แบบนี้นะครับ มันก็จะห่างๆกันนิดนึง ผมเปิดช่อให้ดูเลยนะครับ ไม่ได้เปิดช่อ เดี๋ยวจะหาว่าพาดูแล้วทำไมไม่เห็น <laughs> เปิดให้ดูแล้วครับ นี่นะครับ ก็2นะครับ เหลือไว้1 2เหลือไว้1นะครับ เส้นหนึ่งเอาไว้10เส้นหนึ่งเอาไว้10ลูก12ลูกนะครับ มันก็ไม่ค่อยร่วงนะครับ เพราะว่ามันถ้าเด็ดแบบนี้จันเส้นจันเขาเสียหายนะครับ มันจะฉีกๆมันมีวิธีใหม่นะครับ ก็คือตอนลูกเล็กๆแบบประมาณนี้นะครับ ก็มีดเฉือนลูกที่จะแต่ง ลูกที่จะไม่เอานะเฉือนนิดเดียวนะครับ คือเฉือนนิดเดียวมันเป็นแผลแล้วมันก็ร่วงเองนะครับ มันเหมือนลูกมันไม่สมบูรณ์มัน ก็สลัดทิ้งไปแบบนี้นะครับตั้งแต่ตอนเล็กๆ ก็เฉือนออกนะครับ แล้วก้านจันทร์เขาก็จะไม่ฉีกนะครับจะไม่เป็นแบบนี้ จะไม่ ก้านลูกนะครับ ก้านจันทร์ก็คือก้านด้านบน นี่นะครับ มันจะมีรอยฉีกเสียหายนะครับถ้าเราฉีก ถ้าเราเด็ดยิ่งเด็ดไม่เป็นนะครับเด็ดแบบไม่มีฝีมืออันนี้คือก้านจันทร์นะครับ พวกนี้ นี่คือก้านจันทร์อันนี้คือก้านลูก นะครับก้านจันทร์ก็เสียหายได้ครับถ้าเราโน้มจันทร์ไม่เป็นโค้งนะครับไม่เป็นคันธนูแล้วก็ไม่รับน้ำหนักรับน้ำหนักไม่ได้นะครับมันก็จะเลื้อยลงเรื่อยๆแล้วก็หักนะครับหักโคนก็มีหักตรงก้านก็มีนะครับมันก็จะ หลากหลายความเสียหายให้เราเห็นแต่ว่าที่แน่ๆเราก็เก็บเป็นประสบการณ์ครับไป ศึกษาหาความรู้นะครับแล้วก็ ไปเรียนรู้นะครับจากสวนคนอื่น ทำเองบ้างนะครับแล้วก็ ฟังเข้ามาแล้วก็มาลองปฏิบัติดู ถ้าอันไหนเขาแบบว่า เหลือลูกไว้เยอะ แล้วมันลูกมันเล็กนะครับก็อย่าไปแบบ ถ้าเขาพูดแล้วก็ <laughs> บางคนไม่เชื่อนะครับ ก็เลยเอาไว้ กลับหัว นะครับบางคนไม่เชื่อนะครับก็เลยเอาไว้เยอะ โดยเฉพาะแม่ <laughs> เหลือไว้เยอะลูกไม่โตนะครับลูกเล็กๆ เข้าสวนมาทีไรก็มาพูดเรื่องนี้แหละ ไม่ค่อยอยากเข้าสวนนะครับให้แม่ดูแลไปก่อน พอเรามาดูแลก็เดินตามก้นนะครับ <laughs> ใครมาก็เดินตามก้นอย่าเด็ดออกเยอะนะเราสั่งลูกน้องมาแบบนึงนะครับ แต่แม่เดินมาควบคุมว่าอย่าออกเยอะเราบอกว่าเหลือไว้10ลูกนะ แม่ก็บอกอย่าออกเยอะพอแล้วพอแล้ว นะครับ <laughs> นะครับ ใครมีปัญหาอย่างเราบ้าง ก็มา ถ้าท่านไหนที่แต่งลูกได้นะครับควรจะแต่งลูกให้มันสวยๆนะครับเอาออกเยอะๆเลยไม่ต้องห่วงนะครับ เพราะว่า ถ้าเอาออกน้อยมันก็จะสลัดออกเองอีกทีของมันเองนะครับ ถ้าเอาออกเยอะมันก็ไม่สลัดแล้ว นะครับ ผมต้องคอยดูแลไปแล้วก็ มัดไปด้วยนะครับเพราะว่า ใครแกะคนนั้นก็ต้องมัด หลุดมือครับ <laughs> ถุงเหนียวมากครับ ถุงไม่เป็นไรนะครับ โดนกระแทกอย่างแรงก็ยังไม่ขาดนะครับ ประเทศไทยเป็นประเทศที่ร้อน ชื้นยิ่งเดือนพฤษภานะครับ พฤษภามิถุนานะครับ ปลายมิถุนาลูกพวกนี้ก็จะเริ่มเข้าสีแล้วครับ พอเข้าสีก็เต็มเดือนเลย กรกฎาก็เริ่มออกสู่ตลาดแล้วนะครับ ก็คือเดือนกรกฎาเป็นเทศกาลของการ ออกมาเที่ยวทาน ออกมาเที่ยวชมสวนอินทผลัมทานอินทผลัมอร่อยๆนะครับ แล้วก็เป็นฤดูกาลที่ขายต้นกล้า ไม่พอขายนะครับ เป็นฤดูกาลที่ต้นกล้า ไม่พอขายเลย เพราะว่ามัน ช่วงที่ออกลูกนะครับ แล้วใครๆก็อยากปลูก เห็นลูกแบบนี้ เต็มต้นแบบนี้นะครับ ต้นเล็กๆก็ออกลูกเต็มต้นเลย ต้นโตๆก็ออกลูกเยอะเลยนะครับ มันก็เลยกลายเป็นว่า ใครๆก็อยากปลูกนะครับ อยากลองนะครับ อันนี้ผมก็ถมที่เพิ่มไปแล้วครับ ประมาณ1ไร่ ก็จะลงแปลงเพิ่ม หาทางไป ขายต้นอินทผลัมต่อครับ แต่พอดีน้ำท่วมนะครับ ไปไม่ได้ อะชะ อะชะ อะแฉะ <laughs> มันแฉะนะครับ นี่ครับการดูแลสวนไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ ถ้าเราไม่วางระบบให้ดี แม่ก็ดูแลแบบลำบากมาก พยายามอยู่นะครับ หาเวลาทำให้ทั้งลูกค้าแล้วก็ มาทำให้คุณแม่ด้วย ยังไม่เสร็จเลยนะครับ นี่ครับต้นกล้า หาเลือกซื้อได้ สั่งมาได้ครับ แล้วก็นี่ครับผล สวยๆเต็มต้นเลยนะครับ ตัวไหนไม่ผ่านก็ หลุดร่วงไป คุณไม่ได้ไปต่อ สำหรับบัมเอสดาฮานนะครับ สังเกตนะครับว่า ช่อไหนที่ห่อ ผลจะสวย ช่อไหนที่ไม่ห่อจะเป็นแผล จะแตก จะลายนะครับ จะเป็นออกลูกลายๆแบบนี้เสียหายนะครับ แบบนี้ คือ ถุงกระดาษขาด แต่ไม่มีใครมาเปลี่ยนนะครับ ก็แตกลายไปส่วนฝั่งทางนี้ ไม่เป็นไรนะครับ ก็คือ ลูกก็สวยๆอยู่ มันแสดงให้เห็นว่า ถ้าเราดูแลเขาดีนะครับ ผลก็จะสวย แล้วก็จะได้ราคาดี ถ้าดูแลไม่ดีเป็นแบบนี้นะครับ ดาฮานก็ดาฮานนะครับ200ก็ไม่มีใครซื้อนะครับ ไม่กล้าขายอีกต่างหากนะครับ ควรจะเด็ดทิ้งไปนะครับ แต่ถ้าเป็นลูกสวยๆที่ห่อไว้แบบ คุณภาพดีๆนะครับ อย่างนี้ สวยๆแบบนี้นะครับ มันก็จะขายได้ ถ้าแบบนี้นะครับ ก็คือ เราก็คงไม่กล้าขายให้ใครนะครับ ก็คงเด็ดทิ้งไป เด็ดทิ้งไปนะครับ แล้วก็หา กระดาษมาห่อนะครับ ไม่ได้นะครับ ถ้าเอาไว้ก็ยิ่งเน่า เผลอๆดึงเชื้อราเข้ามานะครับ เนี่ยต้องเก็บทิ้ง รู้ไหมครับ ประมาณกี่บาท <laughs> เกือบ100แล้วนะครับ เนี่ย อีก 2-3 ลูกก็เป็น100แล้วนะครับ100 บาท คือ ผลิตผลของเรามันก็ บอกได้เลยว่า กว่าเราจะดูแลมาได้ กว่าจะเป็นลูกนะครับ ให้เรานะครับ <laughs> อันนี้มะม่วง อันนี้พันธุ์มหาชนกครับ มะม่วง อร่อยมากครับ เนื้อแน่น เนื้อแน่นมาก แล้วก็หวาน อมเปรี้ยวตอนสุกนิดนึงนะครับ แล้วก็หวาน คือแบบไม่เลี่ยนนะครับ ไม่เละ <laughs> นะครับ ช่วงนี้ผลผลิตออกนะครับ แล้วก็ไม่ว่าพันธุ์อะไรต่อพันธุ์ไม้ ช่วงเข้าฤดูฝนเนี่ยก็จะขายดีนะครับ เนี่ยตะไคร้ก็ปลูกไว้นะครับ ช่วงโควิด ใครอยากได้ตะไคร้นะครับ ก็ทำแบบนี้ไว้บ้านเองก็ได้นะครับ ไม่ต้องออกไปตลาด จะมี ต้น ไว้ โอเคครับ ถ้าใครสนใจต้นกล้าก็ ติดต่อเข้ามานะครับ ช่วงนี้ อีกหน่อยนึงจะเกินการแย่งต้นกล้ากันนะครับ เป็นการที่แบบว่าโหยแห่กันเข้ามาอยากได้ต้นกล้าต้นนั้นต้นนี้ต้นนี้ให้ราคากันเองเลยนะครับ ไม่ต้องแบบว่าไม่ต้องบอกราคา เขาให้ราคาเองเลย <laughs> เท่านี้ขายไหม เท่านี้ขายไหม ครับ เขาถามว่าเอาต้นนี้ตั้งไหมต้นที่นอนอยู่ ก็บอกว่าครับ ครับ ถ้าใครสนใจต้นกล้านะครับ อย่ารอช้านะครับ เพราะว่าต้นกล้าเหลือน้อยมากนะครับ ต้นกล้าเหลือน้อย ควรรีบเร่งนะครับ ราคาจะไม่แพงนะครับ ช่วงนี้ เบอร์โทรเบอร์เดิมครับ 0870877530 แล้วก็ เจอกันนะครับ สำหรับสวน สำหรับ ทางสวนอนันดาเองนะครับ ยินดีต้อนรับลูกค้านะครับ ที่เข้ามาเยี่ยมชมชิมนะครับ อีกหน่อยไม่แน่ใจว่าอีกเดือน2เดือนโควิดจะหายหรือยัง ถ้าไม่หายนะครับ ก็คงจะเป็นการส่งเคอรี่นะครับ ส่งไปรษณีย์ เคอรี่เขาไม่รับผลไม้สดนะครับ คงไม่ได้ส่ง ก็น่าจะเป็นการขนส่งของ ทางไปรษณีย์ ทางบริษัทอื่นที่เขารับนะครับ ก็เป็นการ ผลผลิตนะครับ ถ้า ไม่มีผู้ มาเยี่ยมชมเราก็ส่งให้นะครับ ก็คือถ้าเปิดสวนไม่ได้ <laughs> นะครับ ก็ตามสภาวะ ช่วง ระยะเวลาช่วง แห่งโรคภัยอะไรต่างๆนะครับ ก็ ถ้าท่านไหนจะเข้ามาก็วัดไข้มาจากเซเว่นเหมือนเดิมครับ บ้านผมไม่มี <laughs> ที่วัด <laughs> นะครับ ก็รบกวนวัดไข้มานิดนึงนะครับ แล้วก็ถ่ายรูปมาด้วยแชะนะครับ ผ่านแล้ว <laughs> อะไรบอกว่า normal นะครับ ก็คือไม่มีอะไรนะครับ ก็มาได้ใส่แมสเข้ามานะครับ มาเยี่ยมชมสวนได้ โอเคครับ ถ้ายังไงก็เจอกันครับที่สวนสวัสดีครับ บ๊ายบายครับ